กรรมการกลางมาภายหลังที่สัมผัสมือนักกีฬาแล้วกรรมการกลางมาเอาใบแดงใบเหลืองกับอาจารย์ผู้เขาเดินอา่าหรับลายเสื้อนักกีฬาของหอยที่สามไม่ได้มีห้อยโทรพงละครหอยกีอักษรวัตถีใส่สุสขภงวัตถีเว,เว,เว็บันดีวัตถีเสียงผิด ชิปีกกองพิดสายสมอนวันไซสังวันอาจจะมาบาดเียบเส้นบ่ได้เนาะถือว่าเป็นอาเป็นบานย่นของห้อยกองห้อยที่สามสังวันสังวันได้ไปแต่ก็ยังผอพันมาอยู่ที่อาบานแทงไปที่อาอุดมเดชอุดมเดช ถือว่าเป็นบานบุกของ600ที่หนึ่งคังพมิดถือว่าเปิดเข้าไปแต่ว่าหัวตีผู้ถือ่าถือว่าสงสัยหัวตีออกหลังไปอาถือว่าตอนนี้เป็นบานอาเป็นบานเตะมุมอาเป๊ะถือว่าเปิดตำตำม,มาของอุดมเดช ปัจจุบ,บันนี้ทั้งเบอร์เซเาโอเปร์แมนเบอร์99รเนาะเออทั้งแหลพทองเปิดเข้ามาอาเ 8, าบอร์แปดได้ปลาแล้ววันไซวันไซเปิดมาทีสระเออกองเพชรกองเผ็ดจ่ายมาทีใส่สุนทงสายลงมาสายลงมาจ่ายมาทีเอาสายสมอน สังวันสามจ่ายมาแล้วให้กองเพชรแต่กัญญบุพานอาจจะเปะ็นปานโยนโคองทังออกที่หนึง เธอว่าตอนนี้บานของข่อยที่สาบได้ลูกใหม่อ่าเธอว่าจะเปิดขึ้นด้วยสายลงมาเนาะอ่าปัจจุบันในกองเสียเขาเนี่ยหยับไก่เข้ามาตือมอีกแล้วเธอว่าเบอร์เจ็ดเปิด,ปด,ปดสายลงมาเปิดขึ้นไปทางหน้าว่าจะไดนแวมณีแวมณีจะไปผักเขา้าวลมสับเนาะเธอเป็นบานเผา น้อยถือนรื่อนี่ซื้อมาจากแคนเบร์ุนอธิวัตต์ตั้งเต้มาจากแคนเบอร์รุนหมดอธิวัตต์เป็นลูกตั้งเต้จากชุดใหม่เนาะแสียงอลันเปิดอุดมเดชมาจังไดนปันหลอกล่อหลอกลอ่อย่างโบพานสังวานมาเช่นกองเพชรมาจังไดนกองเพชร กองหนึ Finally, ่งสิ่งก in ันงามอยู네่อเธอมาบานตอนนี้ยังคุกกี้ซูซีกันอยู่ตอนนี้ท่านบอสมชายท่านบอว่าจะได้สมชายท่านบอ อาถือว่าเป็นบาดออกหลังเดือเป็นลูกตั้งเตะของโทรศองห้อยทีนึงมือประตูแสงอัลังกำลังจับบานหลอกล่ออยู่ในอ่าโกนรตัวตัวเองก็ลองจะมาตั้งอยู่เออ่จะเป็นออกหลอกเกินไปจังสั้นมือประตูจะยำขึ้นไปอีกทีนึงแจกเตะเมื่อเก้าเก้าจะเป็นทุเตะพอเรื่องของมือประตูที่เป็นทุเตะเือเก้าเก้าจะเป็นผู้เตะมือเก้าเก้ากำลังเตะขึ้นอย่างแรงประด่าท่าน เอาอดู่ในกลางสนามจสันยังพตีนาโกกนึกหนเอาไปเออเอาเบสิบห้าเบิบห้าเบิบห้าลองแบงลองลอลองลอลองลัเบอร์เเบอร์เทันบอเออยังทันอยู่เออมาส่งให้ปตีเบิบเอ็เออเบิ้มเบอ้าเก้าบอกเไปแปดไปแล้วไปแล้วเออกำลังไปกำลังไปจะส่งหรส่งส่งยิงยาวเข้ามามันยังติดอยู่เออเันจะเปลนการเตโมกิหนึ่งของของกอนงในเคื่องเวลาทิตปมานัน พาไปจแจกถวัลต์ต่อเจ้าแต่ถวัว่าปัจจุบันนี้นักกีฬาของอที่สามยังเก็บอยู่คนหนึ่งเอ่อทางอ่าชายสุพงเนอะอ่าสำหรับการแข่งขันะระดับชาติกันได้จบไปแล้วนะท่านอาจารย์ทุกขเาเนาะอ่าถว่าเป็นแข่งกจะมาซักเอาเซมไปแล้วมาสักซ่าอ่าในงาน ជា n ម្ n ូវ្ជាំម្រ n ់ទ្រូវ ถึงจะเล่นอ,อ,อันกับลมแต่ว่ายังบุกได้ดีปานนี้เนาะท่านอาจารย์ภูเขวาวางเกมมาได้เนาะสำหรับวันนี้สำหรับวันนี้คือว่าเกมรับเ,เกมรับว้ที่เนองดีอรัวดีถึงกับการ่ง่งแต่ว่าเนืองในโอกาสต่อไปเพราะเพีแต่ว่าแหงมือเนาะอารยอ่บาใส่ระบบ ท3สาาบอปดแต่ว <hi> ่าตอนนี h, ้เป็นบานเล่นกันทั้งหลักอยู่ตอนนี้ของของวัษที่แต่ว่ายังพอผ่านอยู่เบอร์เจ็เดร้อพันเมื่อไหร่ยังผ่านเบอร์หครับนะสำหรับเจเจนี่เป็นสามฟังแล้วสำหรับเชิงกระาที่นึงของวันี่ง multimulti- Jaz 화�福 Tayyantoan U-Noo Bajubari ز Hospital Honkwaathi Zato Zawante23 Geser w mail Zoffs,ante звучay Zoffs,ante do Skin จะปั่นอีสุกันอยู่ทั้งแดงกลางก่อนรองหน้าก็ฮันดิสักปิจูบุใหญ่ๆเนาะอาจจะเป็นเวอ่ออักซอนอ่าชนีบานเข้ามาดูสิเราเป็นบานเทาเนาะอ่าทางสมใจมาทัน ่าตอนนี้เด้วยองกองายที่สามเป็นข้างมิทอ่าอ่าเค๋อ้ยซาซาอ่าสำรับกองที่นี่งตไปแล้วสามัังกองพิทสองพิทสตีขมาลุนว่าจะไหนมุ่งไหนบอแต่ว่าเป็นบานพึกหลังอ่าจะมาเป็นบานพุ่งเผย บานจุดโทษธาารรมจักรับระส่์วัดตัดเป็นจุดโทษแล้วครัท่านทา,านคืเป็นาบานผิดมือของเบอรเก้านานคท่าน ดักซีของข้อที่ถามยิงโดยสังวันเข้าบอลลพวกเข้าของข้อที่สามเข้าบอลลี่บวเข้าสังวันยิงตรงนี้แสงอารันว่าจะไหที่เทปได้อ่าสอนเรียบร้อยนครับฟาถือว่ามาเอาติ๊เลยอนทาคนอยู่กลีลยล ตอนนี้ถ้าอาจารย์ภูเขาเพื่อนกำลังตู้ปทิศแร้วาธานนั่งตั้งปทิศเล้วอ่าเขาวาลูกทีมพ้นถูกนำแล้วาานซะนสามสิบแปดอสังวันสังวันหลานลุงเดี่ยวตอนนี้บ้านเปิดขึ่นมาเปิดลินเกมเออลำพันจมาถีเปิดเก้านั่น บุ่งง่ายๆงานกรกจายให้จีเกี่ยวดอนเปิดไปทางหนาตอนนี้ประหกสมสายสมสายเปิดมาทางหนาแต่ก็ยังบุพานรางวัลวันจังไนรางวัลมงกลับมาอักษรบอดอกดอกลากับพายอาจจะว่าเป็นบาดยอดทองก็ให้ที่หนึ่งวัง ว่าจบ,บอา่าในเด็บกันที่ทันทันเวลาเออที่จะไปวางเก็บใหม่ก,ก่อนว่ามือนเนาะคือว่าก่อที่สามบุกบปลายประเดี๋ยว่าเปิดอา่าเตะเจค้างที่พิทแต่ว่าได้จุดโทษเลยว่า,าือนนเนาะอ่าฉว่าปัจจุบันนี้จบถึงเวลาที่หนึ่งกับที่สามนำหนึ่งประตูสูตร ในการนํหนึงประตูละไมใมันเข่าก้องเขาไม่ได้คือว่าลูกที่ซองนี่อันอันสีบอกะอานสีบอกอันคือเก่าอันคือเก่าเนาะใปนลูกเาเก่าเก่าลูกิบคือเก่าห้าคือเก่าเบิ้งเอาเล็กน เสียตกองสามสุดใจเนาะกองสามสุดใจเลยมาแล้วมาแล้ว ยืนลุกยืนลุกและมือล้มด้มันมัแงเงากเป็นไดู้ซึงในไดในการยิงประตูครั้งต่อไปกาตอนนีการเกมมันคนดันเราก็จะโทษยิงประตูเข้ากันถือว่าดีใจเรากุซึงผมยันเกมมากับใช้น้อยนึงว่าเขาได้นำก่อนแล้วหนึ่งศูนยถือว่าเกมซูซีกันอยู่บ่อยเลยวันไหนไหมเราม่โอกาสไล่ก่าแต่ว่าเขาไม่ได้ต้องการจะโทษแล้วเนาะ เขาเขาขา,ขา,ขามีโอกาสหลายกว่าเนอเอ,อแต่ว่าแต่ว่าเราพูมเกมไม่ได้ลิ้นแบบไดยลิ้นมืนอบเกมนสี่สามสามสี่สามสามเนาะลินออล,นลินตาละโตัวกับตาละตัวกัออวบ ไม่แน่ไปนะถือว่านะครับผลเนาะอาขอบใจเราเลยเป็นกำลังใจเพื่อนเด้ออเฝากให้ทั้งกองเสียทั้งกองสามเลยหรือว่าทางบ้านเอฟซีของบาสปองคำเอฟซีของบาสปองเลให้มาติดตามเปราผู้ลสุดในแดนนอตในการแข่งขันถึงเวลาที่หนึ่งถึงนำ ประตูแล้วหนึ่งศูนย์แล้วแต่สมาคมทุกทีมเขาเพป็นการสุดความสามารถแนเนาะในการถึงเวลาแรกนะครับอ่าทางฝ่ามือเนาะที่ว่าที่ว่าเขาก็มีใจอดทนสู่ชนแะไรอะไตั้งที่สองต่อไปนะถือว่าฮุ้มถือว่าฮุ้เกมเข้าในลิ้นระบบได้เมื่อนี้เนาะลบสี่สามสามสี่สามสามเหมือนกันเนาะแต่ว่าบุกหลายครั้างล่ะครับบุกมีโอกาสบุกหลายเนาะแต่ว่าเป็นประตูผู้ได้ประตูนะทุกเท่าที่ว่าจุกสกอร์ผู้ได้ก็นั่นะเนาะ ออนี่ต่ว่าจุดจบสมัยกันหน่อยเคล่อนเวลาแรกนี่ CFP อัพน้อยนึงแต่เวลาตังสองมัพอสิบเปีกเกมเปียกไปสสแก้เกมได้ดาเนาะมนี่เคล่งเวลาที่สอคอยที่ตามตบตอนต่อไปอาเข้าใจอข้าใจเด้อลังใจอากองเสียทีมไดนดิกองเชียทีมได้ดิ สีขาวสีขาวของหอยสามเนาะของเสียทีมได้เนาะของชีขาวสีขาวของเสียทีมไหนเสียสีฟ้าสีฟ้าของเสียเลยทีมได้เนาะเสียทีมไหนเสียข้างสนามเสียข้างสนามเสียข้างสนามของเสียทีมได้เลยสีฝ้าสีฟ้าอันนี้วันสต๊าฟโคตรคอที่สามเนาะเสียของหอยสามนี่แล้วเพิ่นอัดสีเกี่ยมอัดสีทิ้งแล้วอ่ขอบใจขอบใจเนาะ พี่น้องกำลังใจกเก้านี่ก็บมเป็นพ่ตาของอดีตุากชุดหน่วยของหลาๆคนพี่น้องเลยนักพากย์เขาคืออาจารย์พวัลลกาผู้เข้าสุปานีแตหรับมือนี้พร้อมๆเ่ยังบ่ทัดได้เพื่อดาสวาดทีใส่ดิน้าอากาศ่อนนี้เจตัดปานมาได้ใหญเกลาแตง สสสวยยพีีง่าิททุกอย่างการที่ว่าเบอร์สิบห้าลงมาเนี่ก็สร้างความอันตรายให้เป็นแห่งใจสร้างความอันตรายให้ทั้งกองหลังของโค้ชที่สามได้คิดอยู่ตลอดเนาะเบอร์สิบห้านี่ก็ไม่ธรรมดาเคยเป็นตัวใหญ่มาชาชาเป็นคนหุ่นใหญ่ตัวใหญ่แลยเฮ็ดให้มันเปลี่ยนบาดเป็นอย่างใดสบายเนาะ ถือว่าปัจจุบันนี้ทางกรรมาการยังปรึกษาหารือกันอยู่ว่าสิตัดสินออกมวันใดถือว่าเป็นบ้านใหม่ตัดออกมาแล้วมาสั่นเป็นบ้านใหม่นอกเขตโทษไม่ได้จัดทำผสมเพื่อนกันได้อ่านิตติกรรมาการกลางวาชาติเด็ดขาดเด็ดเตียวเป็นกันใดจนเฮืองแสงครอบครัวมีนา้า ความสุขวันนี้ย้อนอายมีเมียคอยเป็นยายามท้อยามพบปัญหาอยากน้ำตาเมียยังเสพไทยแาุ่ว่ามีผู้เล่นของห้อยที่สามจ็บใจญ่เกลียวนอนลงไปแล้วที่ทางวัดไทยที่สวยกับแพงกระจักผู้ใดที่เป็นกับแพงบ่าย อ่าเป็นกระเพรากำกันเลยประจันก่อนที่หนึ่งกอนที่สองปินกระเพรา้ำีังเลยไปดิกรรมการต้องไปเข้าไปเตือนกรรมการต้องเข่าไปเตือนก่อนอ่ายังทับสนอยู่ในเทียู่วดด้ย้อนมีมี ทีอว่าไหลมมาได้เปิดฝานขึ้นมาแล้วว่าซั่นอ่าตอนนี้เขียวพอนเขียวพอดบืน10เนาะอ่าอุด,เ,อดเบตเปิดเข้ามาเข้าแล้วเอาเลยครับนได้อาด้าวส่งไว้ที่เเเนเลย บาดีอ่สกอร์าเดทเ่าดีสรอกักแล้วนประตูตออหนึ่งประตูตอแล้วาถ้าก่อที่นนี่ยิงประตูเข้าดีแมนเบอร์เบอร์เกา่เบอร์เาอุดมเดเนาะอ่าัเป็นเบอร์เก้าอุดมเดชอ่าดไว้นี่ประตาดประตูนก จบประจันำบอลโบ๊ทใส่ไหมกันนะดิใส่เลยใส่เลยใช่เลยเจ้าอาสับหรับผลการแข่งขันในมือนี้การถือว่าเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งอาดีเสมอจากเบอร์เก้ากองที่หนึ่งอุดมเดชอาถือว่าถือว่ากองที่สามนิงนำออกก้อนนี้โดยเบอร์สามสิบแปดสังวันเน้ออาถือว่าผลการแข่งขันมบอนี้ อ่าในวันประฮัตวันที่3เดือน12บสองของมกรานี้อ่าคู่ระวังกองไฮที่หนึ่งและกองไฮที่3เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งเนาะอ่าสำหรับมืนภาคพิตาพี่น้องอ่ามืนนี่อ่าสำนักงานกองพันพบกับกองไฮที่2เนาะอ่ามาโซมาเซียก็ให้กันหลายๆเนาะอ่าสำหรับไฮไลท์การแข่งขันกับอ่าทวาคู่ขี่ซูซีกันเนาะแต่ว่าระบบการลิ่นแตกต่างกันเนาะอ่าลิ่นอุดและก็โตกับเนาะสำหรับกองไฮที่หนึ่งการเล่นบุกววาเซซาเนาะแต่ว่าผลออกมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งเนาะระวัง อโคดแก้เกมมาใดๆนั่นตัวผลออกมาแร็ว่าขอเข้าใจรบสนักงานตัวตังเงียน ทำสกคก็ขึ้นว่าได้จนเคิงเวลานที่สนี่การือว่าทำสติได้ลิ้นตำเกมเนอ่อถืทวานี่นี่ไอ้น้นองเขาเนีลิ้นดีเอ้นี่ยอมรับให้กำลังใจเดียนี้นี่ทางคณะพ้า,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 าราชบรรณาธิามอบสปอนเซอร์ให้แคทหนึ่งแคหนึ่งเลเดออาสวัสดีเออสวัสดีจาาด้าอ่าู้ซึ่งในด้านนองมนี่เกมนมน,มนี่ออกมาเสมอหนึ่งหน ก็อุ้ยซึ่งพีดหวังหน่อยนึงเนาะเพราะว่าเฮาน่าจะกินแล้วเพราะมันก็ยังบ่ได้ฮอดนาทีแต่ว่ามันโดนตีเสมอนาทีสุดท้ายนะทั้งคนเฮาสกัดเข้ากลอนเฮาเองโอ้อ่าถือว่าผิดหวังเนาะเออเก็บนําอยู่1-0ึ่แจุดมาแรงตีเสมอนาทีสุดท้ายถือว่านาหน้านี่มีแผนไดๆเนาะสิไดิลินไดๆเนาะก็ทําเบิ่งมื้ออื่นก่อนเพราะว่าถ้าเบิ่งเอาลมกับแมลงจะเอากรน่าดที่เิ็นสมัยไดน จะจะตัวคุณซ e ึกปิดวางลายเนาะมันนี่เนาะปิดวางเอาโอเคขอบใจเด้อเนาะตีเสมอได้โอ้คุณซึกภาพคุนใจลายมันนี่เออตีได้เสมอถือว่าเต็มที่สำหรับเกมการแข่งขันมันนี่ถือว่าลิ้นระบบได้เนาะมันนี่เนาะสำหรับกองหอยเราสามส 3 4 3สี่เนาะหรือว่าบุ๊คพอสมควรเนาะสำหรับนัดหน้าได้มีแผนการเล่นอะไรอันนี้ยังบูชันหูเนาะเฮงเฮ็ดเด็ดที่นาเนาะติดตามพดผืนสีว่างลงเพื่อจะเพื่อจะหรือว่าดีใจลายเนา้บินเนาะดีเสมอได้อ่ะขอบใจหลายๆอ่ะขอบขอบใจเด้อเบิร์ตสกุสุกุลแล้วก็อย่าลืมติดตามเฮานี่เด้อพี่น้องเด้อ